วิธีการแยกชิ้นงานเพื่อนำไปสกัดเอาทองคำนะครับ สมมุติเราได้แผงบอร์ดอิเล็กทรอนิกส์มาแบบนี้นะครับ เราก็แกะออกมาเลยนะครับ ใช้ความร้อนเป่านะครับ เราก็จะเป่าออกมาเป็นแบบนี้เนาะ จะมีทั้ง IC นะครับ จะมีทั้งเข็มชุบทองนะครับ ให้แยกอยู่ 3 ประเภทนะครับ 3 แบบเนาะ หลักๆ ช่างเก่งก็จะแยกเป็น IC นะครับ ถ้ามี IC แต้มทองก็แยกต่างหากเนาะ IC แต้มทองนะครับ IC รวมนะครับ แบบนี้นะครับ IC รวมเนาะ แล้วก็งานเข็มแบบนี้นะครับ เข็มชุบทองเนาะ ที่ไม่ติดขยะนะครับ เข็มที่ไม่ติดขยะ แล้วก็งานขาแรมนะครับนะ แบบนี้นะครับ แยกต่างหากเนาะ แล้วก็งานชุบทองนะครับ แบบนี้นะครับ มันมีทองแต่ว่ามันยังติดขยะอยู่เนาะ ติดพลาสติกนะครับนะ แบบนี้มันแกะไม่ออกอย่างนี้เนาะ เราก็แยกแบบเนี้ย เดี๋ยวเรารวมกันได้เลยนะครับ เราจะไปทำวิธีลอกก็ได้นะครับ หรือว่าเอาไปเผาก็ได้เนาะ ตัวนี้ก็รวมๆนะครับ อาจจะใช้วิธีการลอกนะครับ ลอกด้วยน้ำยาลอกทองเลยก็ได้นะครับ ขี้เกียจแยกเนาะ ถ้ามันแยกยากลำบากนะครับ นะ หลักๆก็จะแยกเป็นแบบนี้เนาะ งานชุบทองนะครับ เนี่ย แผ่นชุบทองแบบนี้นะครับ รวมกันไว้แบบนี้เนาะ ขาแรมนะครับ ถ้ามีขาแรมก็ตัดขาแรม งานเข็มแบบนี้นะครับ เข็มชุบทองนะครับ นี่เนาะ แบบนี้นะครับ งาน IC นะครับ หลักๆ เราจะแยกอยู่ประมาณนี้เนาะ สองตัวเนี้ยทำรวมกันได้เลยนะครับ ให้เพื่อนๆ คิดแบบนี้นะครับ วิเคราะห์แบบนี้เนาะ สมมุติเราจะเอาทองเนี่ย ในชิ้นงานเนี่ยนะครับ เราทำยังไงนะครับ ให้เพื่อนๆมองอย่างนี้ การสกัดทองคือการแยกทองคำออกจากสิ่งที่ไม่ใช่ทองเนาะ สมมุติเราจะเอาทองออกจาก IC ตัวเนี้ย เราต้องรู้ก่อนว่า IC มันมีอะไรนะครับ หนึ่งเลยมองด้วยตาเปล่าเราเห็นแล้วพลาสติก พลาสติกนะครับ แล้วก็มีแผ่นบอร์ดเนาะ ตัวนี้นะครับ เราเอาไปทำลายพลาสติกนะครับ ด้วยการเผาก็ได้นะครับ หรือว่าต้มกรดซัลฟิวริกก็ได้ ต้มกรดซัลฟิวริกแล้วนะครับทำลายพลาสติกแล้วเนี่ย ข้างในเนี่ยมันจะมีทองคำ มันจะมีทองแดง มันจะมีเศษกระจกเนาะ จากนั้นนะครับ เราแยกยังไงต่อ เราก็ไปทำลายทองแดงนะครับ ด้วยกรดไนตริกนะครับ ทำลายเสร็จปุ๊บนะครับ สองอย่างถูกทำลายไปแล้วนะครับ พลาสติกกับทองแดง มันก็เหลือทองคำกับเศษกระจกเศษผ้าละ ทีเนี้ยเราไปทำลายผ้าทำลายกระจกได้ไหม ได้นะครับ แต่ว่าเราทำลายทองคำให้เป็นน้ำหรือว่าการละลายทองคำง่ายกว่านะครับ เราก็ละลายทองคำด้วย AR นะครับ แล้วก็แยกทองคำออกจากเศษผ้าเศษกระจก แล้วก็นำมาตกตะกอนนะครับนะ เนี่ยเราต้องรู้ก่อนนะครับว่าชิ้นงานมันมีอะไรเนาะ มีพลาสติกก็ไปทำลายพลาสติกออกก่อนเนาะ ยกตัวอย่างตัวนี้ ตัวเนี้ยเรามองด้วยตาเปล่าละ เราเห็นทอง <coughs> เราเห็นทอง ถูกต้องไหมครับ เนี่ย มันมีทองคำนะครับ แล้วก็มีแผ่นบอร์ดตัวเนี้ยนะครับ เขียวๆเนี่ยมีแผ่นบอร์ด แล้วก็ใต้ทองคำเนี่ยเขาจะเคลือบเป็นทองแดงไว้นะครับ เราจะเอาทองเอายังไง เราก็เอาไปกัดด้วยกรดไนตริกนะครับ เพื่อทำลายทองแดงที่อยู่ใต้แผ่นทองตัวนี้ ทองคำเปลวตัวเนี้ยมันก็จะหลุดออกมา เราก็เอาไปหลอมได้เลยเป็นทองคำเลยนะครับ หรือว่าเอาไปตกตะกอนกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็ได้เนาะ นะครับ การสกัดทองก็คือการแยกเนาะ มาดูตัวนี้ ตัวนี้มันมีอะไร ตัวนี้มันมีดีบุกนะครับ มันมีดีบุก มันมีโลหะอื่นเนาะ เราเอาไป AR แยกได้ไหม ไม่ได้นะครับ ถ้า AR ก็เดี๋ยวมันจะปนดีบุกตะกั่วด้วยนะครับ เราก็เอาไปทำลายดีบุกก่อนนะครับ ดีบุกตะกั่วก็ทำลายด้วยกรดเกลือนะครับ แล้วก็นำไปละลายทองคำแล้วก็ตกตะกอนกลับมาก็ได้นะครับเนาะ สำคัญเราต้องรู้ก่อนว่ามันมีอะไรเนาะ ติดกับทองคำ ติดกับทองคำเราเนาะ สมมติตัวนี้ เดี๋ยวยกตัวอย่างแผ่นบอร์ดตัวนี้ สมมติมีเยอะมากนะครับ ตัวนี้เป็น 10 20 30 โลเนาะ เราจะเอาทองคำ เราจะเอายังไง ทองคำมันติดกับแผ่นบอร์ด ยาก ถ้าไปไล่ทำลายโลหะ ทั้งทำลายทองแดง ทั้งทำลายดีบุกตะกั่ว มันจะใช้กรดหลายตัวมากๆนะครับ สิ่งที่ง่ายกว่านั้นก็คือเราสามารถใช้น้ำยาลอกทองนะครับ ลอกทองคำออกมาเลยนะครับ แล้วก็มาจับด้วยซิงค์ได้นะครับนะ ลอกด้วยน้ำยาลอกทอง แล้วก็มาจับทองคำด้วยซิงค์เนาะนะครับ แล้วก็ไปทำลายซิงค์ออก เราก็ได้ทองคำแล้ว ด้วยวิธีการลอกด้วยด่างนะครับนะ งานแบบนี้ ลักษณะแบบนี้เราก็จะรวมๆกันไว้ อาจจะไปลอกเลยเนาะ แต่ต้องมีเยอะๆนะครับนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ให้แยกอยู่กี่อย่าง IC รวมกันได้หนึ่งอย่าง งานเข็มเป็นสองอย่างนะครับ เข็มชุบทอง ขาแล่มเป็นสามอย่าง แล้วก็งานตัวนี้นะครับ เป็นสี่อย่าง ตัวนี้ก็ยังไม่คัดนะ มันมี IC ตัวเล็กๆนะครับ IC ตัวเล็กๆเนี่ย เราก็เอามาร่วมนะครับกับตัวนี้ได้เลยเนาะ เป็นงาน IC นะครับนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ การแยกบอร์ด การแยกงานสกัดนะครับ ออกจากบอร์ดเนาะนะครับ ส่วนแผงตัวนี้นะครับ เราก็นำไปขายได้นะ โลละ 60-80 บาทเลยนะครับ หรือเพื่อนๆจะไปเอาพาลาเดียมไปเอาเงินนะครับ ก็ต่อออกให้หมดเลยก็ได้นะครับนะ นะครับ แต่ช่างเก่งส่วนมากจะเอาแค่ทองคำนะครับเนาะ พวกนี้ก็จะขายไปเลยนะครับเนาะ ขี้เกียจทำนะครับ เอาแค่โลหะที่มีค่าเยอะๆนะครับ เหมือนทองคำเนาะ โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับเพื่อนๆครับ